อยู่บ้านได้บัดนี้
อยู่บ้านนาชวาง
มารถหยัง
มารถไทย
ล้มหลายวะคุ้มหลายวะ
ผมลายแล้ว
นั่งมาแนวใด
นั่งแง่งงแง่งง
นั่งให้เป็นที่อ้าย
ได้ก่อนนั่งรถไถนะได้ก่อนท่านั่ง ละละ เอาให้ลูกเนี่ย เอาลาเอาเบิดนี่เบิดนี่เบิดเบิด จ้าให้เด้อข้าวผัดจะไหนข้าวผัด ฮะ
ใส่น้ำจิ้มมั้ลูก
เอาเครื่องถาด ถาด5,000บ่
เครื่องถาดละ10,000
ได้ดีกินบ่ข้าวผัดมาเอาแม่ เอาแม่
จากใดนี่
ฮะ เอานี่ฮอทดอก สองถุงถุงละ10อันเท่าไหร่ เอาถุงละ20สองถุง เอานี่นี่ให้คนนี่นี่เสียซอยๆนี่ เราสิมาเกี่ยวเข่า
แมน
ได้นี่
เดี๋ยวเอาสองถุงให้พุละเศร้าเอาพุละเศร้า
อันนี้อันละห้า
เออ
ตัวนี้
นี่เอา
ตัวนี้สองไม่หาสองไม่หาตัวนี้ไม่สองอันละสามตัวนี้ไม่หา
ได้ยังละซีได้พุละซี
แต่พูดสีไหม
จ้าได้ยังละวันนี้อีลงโปงเปง
นมให้ลูก
คือนมให้ลูก
โดย
คือเก่าคือเก่า สามแยกปลาแดกหอม ยิ้มเฝ้าปลาแดกอยู่นี่ละ
ไปเนี่ยที่ให้ว่าจะ
ขายปลาแดกก่อนไปเกี่ยวเขา
ขายปลาแดกก่อน
โอ้โบกลงเลิกเติบ ตวงเป็นตวง
อร่อย
บายดี
สบายดี
มันมีขนมบ่
มีแต่แนวอื่น
มันมีแต่หัวจิงไข่กินมาหัวจิงไข่
มีขนมให้ชอบ
กับหอม มันมีขนมสำลูก ว่าจะซื้อร้านนั้นผู้สาวเอามาขายเลยว่าได้ซื้อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเอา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 ง่ายเบื้องครับบ่ ทีมงานผู้สาวนักเรียนหม้อ เอาเอาขายอยู่ว่ะหรือสิอายคือปิ้นคางไงแนวใด ไปใช้ด้านหน้าไปใช้เรื่อยๆผู้สาว มาซื้อซอยนี่ ขนมบอก
แม่ละซื้อซอย
โอ้ย เบี้ยนเซาอยู่ ว่ามันกระป๋อม
ขายให้ในลูก
ขนมมีหยังก่อนเลยเริ่มละ บักแปบ อันเท่าไรลูก
อันหา
6 อัน 5 12 อัน 10เอานี่10,000 5ถุง จะคือจังอยู่มุนง่ายเบื้องบ่ นี่ผู้สาวงาม นักเรียนม.นี่ล่ะ อยู่ม.7ละ
แนวกินแนวอยู่เนาะ
10บ่แม่น10,000 5ถุง
5 ถุง
10,000 5ถุง คุยกับเราเราสิหลง ขนมโคกเลยทางเลย
ขนมโคกเก่าหกก้อนห้า
หกก้อนห้า แซ่บอยู่บ่ น้ำตาลใส่ลายอยู่บ่
หลาย <laughs> ตามใจเลย
นักเรีย
น้ำตาลใส่
นมอมาขายขนมทอด จะอยู่มออะไร
ม.7
อยู่ม.7ใกล้สิออกอะเด้อ
ยังบ่ได้ออกได้ยังเรียนบ่จบ
ใกล้แล้วม.6 ม.7ล่ะจะอยู่มอได้น่ะ
ม.7
ม.7คือกันอ๋อพี่นาก็ออกมันบ่
ยังบ่ได้ออกยังเรียนบ่จบ
แค่นี้ใช่กะ
อยู่ม.3
คือบ่ถามอ้ายสิเลี้ยงบ่ว่าสิละวะ
โอ้ ว้ายไม่ใหญ่
ออกอ้ายสิเลี้ยงบ่คือบ่ถามแหละ
เรื่องก็จะเป็นลูกแล้วรุ่นลูกเลยเนี่ย <laughs> เจ้ามีบักทั่วตำอยู่บ่
ฮะ
บักทั่วมีตำบ่
บ่
เป็นของเจ้า บักหอยเด้ เอาอยู่บ่เอาบักหอยไปนำทั่วไปนำบักเพชรไปพร้อม
ให้บ่ดีบ่
เบิดหรือเจ้าหัวจิงไข่นำ
บ่มีแล้ว
โอ้ยเราซะ พอดีเอาไปตำบักทั่วก็ปิ้งเขียดมันกบบัดมันเป็นเขียด
เครียดบ่ เดี๋ยว
จ้ะ ท่านเดชเราจักวายอยู่
เดี๋ยวข้าวหนึง
หน้าตาแล้วก็ดีมารยาทแล้วก็ดีแล้วก็จะมีผู้บ่าวรอ
อ่ะ เอานี้ไปนะ
แม่มันจะไปนะ
เอาเขียดไปนำลูก
ปลา
อันนี้บ่
เอาเลย
ขอบใจเด้อ
ปล่อยไปแล้วดอกคาคาละ กำลังใจเด้อ ซื้อยังก็ลืมอ่ะ
คือมี่
ซื้อมี่ โอ้ผู้นี้ได้ซื้อยัง ซื้อโส โสมี่ เจ้าได้ซื้อยัง
เป้า
เป้า ปลาเป้านกเป้าบ่ ซื้อเป้า
แล้วแต่สิเอิ้น
แต่ตาสีเอิญ
กับพุ่นจะซื้อว่า
ซื้อซอยแต่ผู้สาวได้
เจ้าเจ้าซื้อ
ผู้บ่าวบ่ได้ซื้อซอยได้
เจ้าเจ้าซื้ออุดหนุนกัน
สุดเท่าไรครับปวด
กับพุ่นโลหนึ่ง15,000น้ำนะ 10,000
เป็นชุด
ผมมัน10,000
ถ้าให้เป็นสุดเด้
เป็น25,000
ชุดหนึ่งอ่ะเอามาชุดหนึ่งน้ำยายัง
น้ำยาปลาดิ
ได้หลายพันนะมาอย่างเนี้ย
เลย
เดี๋ยวบอกหลายหนึ่ง มันจะไปกินเราเจาะ
ใจ
หลายพันนี้ไม่ได้กินดอก
เด้อ
เจ้าซื้อซอยแล้วเด้อ
เจ้าขอบใจเลยล่ะ
ผู้ใดเสน่ห์เนี่ย
วันนี้เมียไหม
ฮะ
เมีย ผมเป็นอย่าง
แล้วหายเก่งอยู่วะ
โอ้ยสุดๆเลย
ยังสุด
หายแล้วเก่ง
หาย <laughs> ขายเขียงขายหมาก ของหนักของหนัก
คนดังนี่มาไกลเนาะ
หอยปลา
ชื่อซอยแหน่ห้อยนะ
เดี๋ยวหอยจีแก้มเราก็มีนะ
หอยปลากวาง
สบายดีอย่างนี้แต่เสียง
สบายดี
สบายดี
อีหยังอุลุงตุงตัง
ได้ยินแต่เสียงแล้วบ่ได้ยิน
ป้าเจ้า
บ่เห็นตัวจริง
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาให้เนี่ย
ขายคนนี้
ฮะ
ขายคนนี้กูแบบเจ้านะ
คอยแรกมาแต่จำปาสักพุ่น
ได้ยินแต่เสียงนะอะไรบ่เห็นตัวจริงบาดนี้มาเห็นตัวจริงเห็นตัวจริง
กระท่อห้างไหน
หัวยาย
ฮะ
ซื้อ
ฮะ
หัวยาย
ซื้อเขา จะไปขังยัง เขาขายอยู่ไส
หัวยายซิมนะ
โอ้
หัวยายซิมนะเจ้า
ผัวยายสิมอยู่ไสอีก
เอายายซิมคนดัง
ยายสิมยิ้มหวานนั่นไว้บ่แม่นบ่ได้เอาเมียนั่นน่ะแขวสิสัวข่อย
มาขอบใจเด้อข่อยถามเจ้าซื่อ
เจ้าหยอกกัน จะหูจักยายสิมซะบ่ ยายสิมยิ้มกระซากใจเห็นบ่ อุ้ยบักองุ่นผู้เฒ่าคือหลายแต่ส้นนี่ ฮะ บักองุ่นเขียวผู้เฒ่าหลายแห้งส้นนี่ บักองุ่นเฮิมก็มี ทำไมดีไม่เฒ่าไม่ตู้ ขายไปเกี่ยวไปซะบ่หรือซิมสินค้าเจ้าของ
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายนาง
ทั้งพุ่นก็เมียนปาดบักองุ่นผู้เฒ่าหนาแน่นเอาจักหน่อยมาซื้อซอย ซื้อนี่เอากองเท่าใด นั่นน่ะสองเอาสองกอง เจ้าเนี่ยสองกอง เอาไหมล่ะใส่ถุงสองกอง ขายหมากขายหมาก
ขายมาไม่ที่เจอ
อีหยังอีกวะนี่
แถมของแถม
จะให้แต่มันคือเติมหลายแถบว่าจะบ่ได้ขายแล้ววะ
หลายลูกบ่ได้ขายไม้หนักบ่ได้ไม้หาบมือ
อยู่บ้านใด
บ้านจะลุงลูก
ใช่ล่ะทั้งใด
ทางพุ่น
จักหลัก ไปจักหลัก
โอ้ ที่หลักเลย
ขี่รถด้วยยาง
ยางไหน
ยางหาหลัก
ขี่รถไปจ้างเขา
ได้ขายจักกองมื้อนี้
ขายจ้ากองลูกให้เป็นหยังก็ได้
ที่ตน
ทอเก่า
บ่
ไม่ได้ขาย
เอา
ก็บ่มี
โอ้เอาเพชรจังไหนล่ะกิน เอาให้เบิดเหนียวค่ายางเติมให้
มีแต่หมากขวด
แต่บ่ได้เงินแล้ววะ
แม่จะเอาให้อีกเด้อ
ฮะ
แม่จะเอาให้อีก
ให้พอแล้ว เอาไปหาบลบเมื่อ
พอแล้วพอแล้วมันกินบ่เป็น
เราให้อีก
ให้อีกเกิดที่ข้างหา
เอาไม่ไงได้ขายจักกองเหรอทั้งพี่
สอง
สองกองเท่าไหร่ สองกอง10,000เจ้าขึ้นไปจะเมื่อยแท้ จะสิหาบหมากลบเมื่อไหวบ่ เอาใส่ห้องเจ้ากระต้าดังกันแม่นบ่ อ๋อมีเท่านี้ เอานี่ให้เมิดเดียวเอามาหลอด จ้ายินดีมีแห้ง
นี่ลูก
อีหยังอีกบ่นี่ ได้บาทนี่เติม
มาเติมให้ ขายก็
เติม
เที่ยง
องุ่นผู้เฒ่าเลย
บ่เอาเราบ่เอา
ฮะ
เราบ่เอาวะ
เอาขนมให้เราบาท
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อมันหลายเด้อแม่เด้อ
เอาขนมให้เรา
เดี๋ยวเด้อ เอาตัวนี้เอานี่ถุงนึง เอาถุงนึงแม่
เอาไม่ใหญ่นี่
นี่เอาตัวนี้
เอาไม่ใหญ่ โอ้ถุงขาดละ กินแล้วมีแห้ง หาบหมากลบเมื่อ บ้านนั้นมันนี่มีคนแนม
เอานี่ นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
อยากอายซ้ำ
ขอบใจเด้อเด้อ
บ้านมีคนแนมทั้งคนอีก นั่นไอ้หมอนั่นนะเอาลูกอันนึง
ใจได้เด้อ
เอาขนมให้หมอนี่ เอาลูก
เอา
หมอนุกก็เอาโหลดนะ
เอาโลดลงนบหรอกยิบโลด
ยิบเอาไหม
เอา เอาบ่
เอาเมิดเอาเมิด เอาเมิดถุง
นี่
ใจลำรวยลำรวย
เจ้าอยากกินบักองุ่นอยู่บ่ บักองุ่นกินบ่บักองุ่น กินบ่องุ่น
กิน
กินเรา
องุ่นเฮิม
ฮะ
ขายมาขายมา
บ่ได้กินแล้วแม่
นี่ตั้งแต่บักองุ่นผู้เฒ่า
กินไปพาไม่เท่าเล่า
กระดอกกระเดี่ย
ของผู้อื่นว่า
ซื้อซอยทางย่ายตนเล่า
คือผู้ชื่อของแม่แน่
แม่ยังแข็งแรงแข็งขัน
โอ้โห
คนละสองกองมาคนละสองกอง
ไอ้ขายป้า
ใส่ถุงมาคนละสองกองมา
เอาเงินมาเมื่อกี้ก่อน
ขายยังสันไม่เท่าน่ะ
ขายอยู่บ้านลูก
ขายเท่าไรไปแห้ง
คนละ10,000
เฮ็ดมาจากซ่ากันน่ะ
แม่ถามเจ้าบ้านไหนลูก
สองกอง
เอา20,000แล้วอ่ะ
ยายเอากองหนึ่ง
เอาผู้ละสองกอง
จบขอบใจเด้อ
จบ
ซื้อซอยแล้วนี่ จะเสียไปยังไงดอกว่างุ่นก็ได้
ร่ำรวยเด้อ
เจ้า บ่รวยก็คือเก่าละซื้อเบิดคือเก่า
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ เอาเงินคนไทยก่อนเลย
เอาเงินคนไทยก่อนมื้อนี้ อ้างว่าแต่เนาะ
มีไหนมีเงินลาวเนี่ยนี่นะ มีเงินกีบเรา
เดี๋ยว ปันกันคนละเศร้าเศร้าเศร้า
มี10,000
ใช่
เด้อ
ย่างชิป
คนนั้นทอนคน30คนนั้นทอนในนี่คน30
ปันกันกับป้าดอกคนละเช้า
บ่แม่นเจ้า20,000เจ้า20,000ให้เรา20,000
เออ
นี่อีก10,000นี่
เออ
เท่าไหร่ดิ
5,000น่ะ
5 6 7 8เอาเบิดนี่เอาบ่ฮู้ปันกัน3คนนี่มันทอกัน
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
จ้าปันกันทอกัน
ต้มบ่ล่ะ
พ่อเลยบ่หมาก
ตัวเรายับเข้ามาบาทหนึ่งวัดพ่อเราบ่มากแล้ววะ กับพ่อแล้วคนปานนี่
สิให้หมักคำปลอมนี่
ให้ จังไดคือว่าให้บักขามปอบ
ให้ลูกเมื่อกินส่ง
ที่ซื้อซอยอยู่นี่ ขายยังลูก มาก เอาสองกองมาลุงซอยมาพอได้ไปโรงเรียนมา
เออ
เจ้าดิ น้ำกันอยู่วะนี่
บ่
ต่างกันเอามาเจ้าสองกองมา ไปยังไงยะนี่
ลูกซื้อซอยโอ้ย
กองเท่าไหร่ กอง 5,000
5,000
จะเอา30ไปโรงเรียนนำที่เหลือให้ไม่ใหญ่เท่า 20,000 ด้วย
โอ้ยขอบใจเด้อนี่ลูกนี่มาค้ำป้อมแม่สิให้
บ่ครับโอ้ยเอาขอบใจขอบใจเติมให้นำ
โดย
จ้า
ขอบใจเด้อลูกหลานเด้อ
จ้า
ยาย
จะยังอยากกินปลาแห้งบ่ เอาปลาแห้ง
อันนี้เอาแม่เฒ่าเอาขอบใจลูกแม่เฒ่า
หรือเจ้าสิไปสอนเองไปหาเฝ้าลิงมือเจ้า
เอาลิงจะเมื่อผู้ไรวะ
มันบ่กินบ่กะงุนบ่ลิงนี่
บ่กินมางุนอันนี้
บ่
มันกินแต่น่ะหามปลาแห้งเจ้าบ่ซื้อบ่หกกองพังสิว่าหกกองเอา100,000กองละ 20,000
นี่เหนียวยานี่ซอย
เอาเห็นยังอันนี้
ซื้อยาซอยนี่
เอาเพิ่นก็ไปแจกคน
ขายเนื้อใด
นะบ้าขายเพิ่นโลด
ขายถุง10เอาคันอยากไปแจก
ฮะเอาหาถุง
โอเค
โอเคว่าซั่นโอ้ย ไปบอกให้เฝ้าลิงอยู่ผลมายังว่ามันขึ้น
ยังเงินมือมื่นพุ่นมือเผา
บ่มันขึ้นก็ใหม่นี้เบิดละบ่
ว้าวก็ไปแห้ง
ปลาแห้งบ่เอาแม่
บ่เอาบ่หลาย
เด้ปลาแห้งเพิ่น
รูดไหนเด้อนั่น
เอาแต่ยานี่
เด้อ
ฮะ
อยากจะกินเองเด้อปลาแห้งเด้อ
เออ
บ่ได้ขาย
ฮะหมากมีเขี้ยวว่าหมาก นี่ เอาวะ
มากเพื่อนคอยก็มี
ให้ซื่อๆไรเอาอยู่บ่
เว้าให้ซื่อๆเสียมาที่ใช้
เออเอาอยู่บ่ เอาแม่ เห็นเจ้าเขี้ยวหมาก เอาจะถุงหนึ่งซอยหลานเนี่ยเอาไปให้ลา ให้ซื่อๆสีแขววะนี่เอาวะนี่ ยาเส้น
ยาชีนะ
เอาบ่ ซื้อน้ำพอใหญ่อันนานเมื่อกี้นี่ จะเอาหมากไปถุงหนึ่งเด้อเอายาไปถุงหนึ่ง เอาให้ลา
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
โดยจะมาขายหยัง
ขายหมาน
จะมาขายหยัง
ขายหมากกระบอกบ่ได้ขาย
ให้ซื่อๆให้ซื่อ
เด้
บ่เดียว
ๆบ่ได้ขายให้ผู้เฒ่า
เออเขาก็เดียวว่า
บายดี
ออกมาอีกแล้วสบายดี
โอ้คนงาม แม่นยังจะเอื้อนจะอยากกินจะอยากได้หมากหรืออยากได้ยา เอาเป็นของเจ้าละลาแขวดำๆนั่น นี่ มา เอายาไปพร้อม มาขายยังมื้อนี้
แม่บ่ได้มาขาย
เออเอายาไปพร้อม เอาอยู่บ่
เอาแลกเขียว
บ่เอาก็จะให้คือเก่า คนผู้ไทย อันละห้าวะ
แม่น
อันนี้เด้
อัน10,000น่ะนะ
อัน10นี่
อันนี้30
30เอานี่2เป็น50ซื้อเบิด50ให้กำลังใจ
ให้ได้เอาให้ได้
ถูกยาไหมลูกถูกยาไหม
ยาแล้วเอา
โอ้ยอ่อนแอแหละ
เฮียนไปช้างบัดนี้
ไป
พูดอยู่
เอาหายเด้อ
ใจขอบใจขอบใจ ลูกว่านะ ซื้อมันเด้อ
มัน
เห็ดปวก
ขายยังไงมัน
มา10,000อ่ะ
ตีลังกามาเอาอันเท่าไรก็ อันเท่าไร
อันละ10,000
ฮะ
10,000
อันละสองยังไงไม่ใช่ขายอันละ10ตัวจะมาสองอย่าง เอาใส่ถุงมันก็น่ะสองอันนี่
สองอัน15ก็ได้
เอ็ดโอ้ยขาดจะกิน เอาลุงหายนี่
ขอบใจลุงแม่ล่ะ
นบเปิ้ล
นบนบนบ
เออ
ฉันละมาลูก
เออ
เฮ้ยทุยาเยี่ยมลูก
นมบ่โอ้หมอนี่เนี่ยเอา
ให้ผู้เดียวเคยกับมาคู่กันแล้วลูกเอ้ยพระก็จะกินมาแล้ว
นบ
ทุยา
โอ้เป็นเว้ย
คนอะไรนี่ค่ะ
ทุยาลูกทุจ้าทุจ้าลูกทุเออลูกหลาทุจ้าเออไล่ไล่ไล่
โอ้โหเอาไปบังละขอบใจ
ยาลูกทุยาทุยา ลูกหลาเออขอบใจขอบใจ
เบิดแล้ววันนี้
มาแล้วไอ้เอ้ย
เท่าไรสันนี่โอ้บ่ขาย เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันผู้ได้เขียวหมากผู้เฒ่าเขียวหมากอยู่บ้านมีบ่
มีอะไรอยู่
เอายาไปพ่อ เอานี่
ใจ
สองถุง
มาจากทุ่งใหญ่
อายุกี่ว่าหมากหลายอยู่ผู้เฒ่า หลายอยู่เอาคนญาติกันเอาไปหลายเอายาไปพ่อ แล้วเหลือไว้ถุงหนึง
ขอบใจได้อยู่บ้านใด
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ไทย
โอ้
จ้าจ้าขอบคุณ
เท่าไรก็
15,000ค่ะ
มีทอนอยู่บ่บ่มีเอาข่าวมาสอบหนึง
เอาตัวไม่ ขอบใจละค่ะขอบคุณจ้า
อยู่บ้านได้บัดนี้
อยู่บ้านนาสว่าง
มารถหยัง
มารถไทย
ล้มหลายบ่คุ้มหลายบ่
ขุมลายแล้ว
นั่งมาแนวใด
นั่งแง่งงแง่งง
นั่งให้เป็นที่อ้าย
นั่งเอาสีแหละ
เจ้าจีฮอด
สัมผัสกันสั่งกันเลย
รับอยู่บ่ยังนับอยู่บ่
ไม่หลับค่ะ
บ่หลับ
จ้า
ฮะ
ทอนมาคอย
เติมให้เอา
ใจจ้าใจจ้า ขอบใจนะ
เกี่ยวเราบ่เข่า
ไม่เกี่ยวเลยค่ะยังไม่ได้เกี่ยวค่ะ
บ่แต่ก่อนนั่งรถไถนะได้ก่อนท่านั่ง
แงะงักแงะงักแล้ว
เป็นตะมวนเนาะ เอานี่
อันนี้แม่ลูกขอบใจ
นบนะแม่นบ เอาเมิดเนี่ยเอา มา
แม็กไม่เลยนะแม็ก
บายดี ไหล่าเอาลูก
ขอบใจนะลูก
คือยังมาเอาไปเลยได้ลูกคอยหาไปเลย
ไปใช้ลูกเจ้า
ไปชื่อเร็ว
ไปซื้อแล้ว
ขอบใจเด้อ
10อะไร
10 ขีด 10 โล 10 โล125,000
10 โล 125,000โอ้จะเฮ็ดให้คอย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่หรือเก่า
เขาเก่า
เขาเก่า
ขา12
เก่าคือเจ้าอ่ะ
โดย
มาซื้อซอยมา
เอาจากโล
เอาถุงละ5 โล20 ถุงเป็นสี่โอ้สี่ถุงสี่ถุง
ถุง5 โล
ถุง5 โลสี่ถุง20 กิโล เข็ดเป็นมั้เนาะ
5 โล4 ถุง
หรือจะไหน
5 โล4 ถุง
แต่ว่าจะต้องแบกไปส่งได้ แบกไปส่งได้ พ้นแล้วลงเห็นผล
ไปซื้อถุงยางให้กันได้
หยอกหยอกนี่รถดำๆนี่ เป็นเท่าไหร่20 โล
250,000
นะ
250,000
250,000คือ 205,000
250,000
250,000ถือไว้ โอ้ยพอดีตัวนี้150,000พอดี
ขอบใจ
นั่นว่า
แม่
ถุงละ5 กิโล สี่ถุง ใส่รถคันดำๆมัน จะไปแจกเขาเจ้าหมูเข้าเมื่อบ่ได้แล้วเราบ่ทันยอม
เราบ่ยอม
ยังไง
ดอกดิน ดอกดิน เอาไป เฮ็ดยังไงหมู่นี่ส้มยังอ่ะ
นี่ปลากระบอกกองเดียว
ต้มปลา
ต้มปลากับ
แล้วเตรียมถุงเหรอบาด
เอาแล้ว
เอาล่ะ โก้ย ไม่เขาว่าอะไรเตรียมถุงสีขาย
เตรียมของอีกายเจ้า
ใส่เบิ้งเปิดเบิ้งกันหน่อยส้มปลาป้ายัง
ไปก็ติดตามจะอยู่ใด
ป้ายังนี่
ติดตามคู่มืออะไร
ปลากระบอก
โอ้เราแกโซ่เลยเนี่ย
ดอกแกโซ่ป่ะโอ้
เป็น
กำลังสิเป็น
กดไลค์กดแชร์
ยามได้สิเป็น
ยามได้ก็ยามจะหน่อยนี่แหละบัดนั้นนี่
กินดิบหรือกินสุก
แล้วแต่เจ้าจะกินแล้ว
เขาซอยหันเป็นเล่ม
ขายยังไง
10,000
ใช้10,000กองนึงอ่ะ
กองหนึ่ง
เออนี่เอาเมดปลาส้มปลาส้มเดี๋ยวเอาเมด
ตัวนี้ก็ซื้อซอยกว่า
อีหยังนี่
อ้าวสุปโตคือกัน
บ่ต้องเป็นห่อนี่
ตัวนี้ละแสบกว่า
ฮะ
ตัวนี้ละแสบกว่า
ขันบ่เอาส้มเอาตัวนี้แซ่บกว่าจักว่าเนี่ยอะไรโอ้ยเอาตัวปลาส้มนี่ เบิดนี่
ตัวนี้ละแสบกว่าตัวนี้ตัวนี้เมื่อกินโลด
หอมตรงไหนหอม
ตอนละ10,000
นั่นแหละเอาหอมซอยสองกอง
ซื้อซอยข่อยนี่เด้อ
อีหยังซอยข่อยอีหยังซอยข่อยอีสางล่ะอยู่หั่นน่ะ
เต็มตาเลย
ซื้อซอยข่อยในเด้อวะนะ
ไอ้ลายกว่าเนี่ยอ้ายเอ้ยเอาสองกอง
เรามาดูเนาะ
ไอ้กองนึงก็ได้เอาสามกอง
สามกอง
อันนี้พูดมาสามห้ามาสอง
อะกุ้ย
เขาเสียใจตัว
ให้เขาสวดเดือนแน่จากอันหนึ่ง
แม่นั่นแหละคือมา
ของเจ้าเศร้า
แม่น
ของเจ้าสาม
คือมาสวยแต่บ่
เลาะจนเมื่อยบ่พอผู้สาว
เขาเจ้าเฉลิกตลาดหากับมา
มีคนงามสุดก็แม่นลาวนี่ล่ะเนี่ย
คนงามเราอยู่
ตัวนี้ก็ซื้อซอยนี่กว่านี่
หน้าตาเป็นจะลงตอนมันนี่
ปลาแห้งนี่ไปซื้อซอยนี่
บ่นี่ปันไม่ใหญ่อันโอ้ปันน้องนี่เด้อน้องนี่น้องงามๆนี่
แห้งแล้ว
น้องข่อยงามๆนี่ผิวขาวๆนี่
ใจขอบใจ
โอ้ย
เกี่ยวแล้วบ่เขา
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้เจียว
ใส่คีบมีหยังคือหน้าขาวแท้
คิมแสงแดด
เอาซอยนี่แม่ปลาแห้ง
ใส่ครีมแสงแดดอยู่แล้ว
เอาไปตากอีกเจ้าขายหยังเจ้าขายหยัง
ไม่ได้ยังหน่อยเดียวซื้อสาระนี่
คือบ่โฆษณาแต่คือยืนเสืออยู่
แล้วมันโคตรเนาะพันของเฮียนโคตร
ไอ้ปืนเงาตะยางผ่านสื่อซอยแหน่สื่อซอยแหน่เลยคือโฆษณา
ไม่ใหญ่ค่ะ
ใช้เอาเงินของ
นี่เด็ก
ขายเท่าไหร่
เอานี่นะ 50
ของนี่ห้านั่นล่ะ
50ซื้อสาระแน่คนเผา
ไม่ใช่กันนะมาจากกัน
เอามาไล่อันนึงเดียว
อันบัตรเดียวนี่
โอ้ยเดี๋ยวอันมองงามไม่ค่อย
โอ้ยทุกงานอยู่นี่
งานพอกันเบิดแล้ว
กันเบิดงานอยู่นี่สำคัญเบิด
50,000
โอ้ย
บ่ได้แถมกี่ดอแถมปลาแถมหยัง
มีแถมแม่
ก็อยากลองใส่ของเบิ่งกันนะ
แม่บ่มีแถมยังแถมมีของเก่า
มีหยังกันแถมมานี่
ไปบันไดลาวเนี่ยเราดังขักเลยได้อาย
บ่มีของแถม
แถมมันดึงออกบ่ไหล
แม่มีของแถม
อยู่ได้นี่สไลด์ลงแต่สารวันคนละละลาย
นั่นดิมันแกะบ่ออกนั่นน่ะนั่นดิ
นี่
โอ้มีหยังกันในของ
บ่มีหยัง
ยิ้มใส่ซะก่อนยังสิซื้อยิ้มใส่ยิ้มใส่ในของล่ะปิดไว้
เอ้าขายย่องว่างาม
ขายย่อง
ฮะ
ขายย่อง
ข้าย่องบ่ได้ย่องบ่ได้หยังเจ้าก็งามอีดี
ยิ้มลูกว่าดีแล้ว
ผิวพรรณเจ้าก็งาม ยังว่าเจ้าใส่ครีมมีหยังยังว่า
ครีมแสงแดด
ผิวเดียวกับสาวพรเลย
แม่บ่ได้ยิ้มแม่หัวหลี
50บ่
50โดย
รุดในที่มันเปิดยาก
โอ้ย
แซ่บมื้อหน้ามา
ชื่อแม่เด้อ
50 พันเงินยังเดียวนี่ ขอบใจ ขอบใจหลาย
ผิดจนบ่ลง
ผิดให้แน่ ผิดให้แน่
ขอบใจเด้อส้ม
ใจ ขอบใจคือกัน
สิไปยอมกิน
ขอบใจกัน ขอบใจ
จ้า ออกจากตลาดบ่อหินกาว พ้อผู้สาวลูกหนึ่งลูกสองนี่แหละ <laughs> ขายน้ำตะเช้า หยุด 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 ลุงเห็นอยู่ในตลาด ขายหมาก มื้อนี้จะซื้อหยัง
ไออุ่น
ไออุ่น
โดย
อยู่ ม.ป.ใดลูก
ม.1
ม.1 มื้อนี้บ่ต้องจ่ายเงิน โดยลุงจ่าย เอาเลย เอาวะน่ะ มาสั่งได้แล้ว ลุงบอกบ่ต้องจ่ายเงินมื้อนี้ ลุงจ่ายให้ มา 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 ลูก เกี่ยวแล้วบ่ข้าว
ยัง
ยัง จะเช่าน้ำหยัง เอาแบบเดียวกัน เอามา เอาจักแก้วลูก
แก้วหนึ่ง
โจกหนึ่ง มาอีกโจกหนึ่ง แล้วก็เอาโกโก้มาให้ข่อยโจกหนึ่ง
โดย เอาเจ้าไข่อ้าย
เท่าไรก็ได้ มื้อนี้สิติดหนี้ แฮ่ๆ ใจดีเด้อ เราแฮ่ๆ นี่หมายความว่าติดหนี้ได้ <laughs> ติดข่อยแต่เช้าแท้เนาะ
ขอบใจเด้อ
จ้า น้องเราขายอยู่หลังโรงเรียน เอิ้นว่าบ้านบ่อหินกาวบ่
โดย แม่น
บ้านบ่อหินกาว เราพอได้ขายอยู่ และที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นให้นักเรียน ซื้อแก้วหนึ่งจกอันหนึ่ง
โดย
ก็สิได้ปึ้มสมุด ใบบรรทัด มิก ปากกา
กินฟรี
ฟรี
โดย กินฟรี ถ้าจกถืกนะ
ถ้าจกถืกกินฟรีอีก
โดย ถ้าจกบ่ถืกก็จ่ายเงินคือเก่า
<laughs> โอ้ย เรามีโปรโมชั่นเนี่ย แล้วก็เลยพอได้ขายแน่ เด็กน้อยก็เลยได้กินน้ำนำ แล้วก็ได้ลุ้นนำอะนะ เออ ตามที่ผมสังเกตมา เมืองลาวเขาเจ้ามักลุ้นตั๊ว
เข้าไปเมื่อระบอได้เครื่องนะ
ขอขอบใจ ขอขอบใจสาม โอ้ย ขอขอบใจ เอาอีกอันหนึ่ง สี่อัน ขอขอบใจอีก โอ้ย มีแต่ขอขอบใจเบิดกะตา
เด็กน้อยเขาเอาหมดแล้ว ยังบ่ได้เอาเข้า
ขอขอบใจ
ฟรีเลย
ห้าเทื่อ
นี่
โอ้ มีกินฟรีนำ มีมิก มีปากกา มีปื้ม มีกินฟรี
ยังบ่ได้ก่อเขา
แล้วก็มีขอขอบใจ โอ้ เขาจับได้ดีเนาะ ได้บิ๊กก็มี ได้กินฟรีก็มี อ้าว
ทุญะ
ทุญะ
เอ้ย
ได้จักคนผู้เดียวบ่
สอง ผู้หนึ่งยังบ่ตื่น
จ้า ไปเด้อ กำลังใจ กำลังใจ